สวัสดีค่ะ ก็ยังกินของจากร้านอาหารไทยอยู่นะคะ นี่น่าจะเป็นข้าวเหนียว ใช่แล้วล่ะค่ะ ข้าวเหนียวร้านอาหารเขาจะเอาใส่ในถุงที่มีฟอยล์อยู่ข้างใน พวกไก่ย่าง พวกหมูย่างอะไรเขาก็จะเอาใส่ถุงแล้วมันเก็บความร้อน อันนี้เป็นส้มตำ เนี่ยร้านเนี้ยเขาจะ มันจะไม่เหมือนร้านวันดีสยาม โอ้โห หก ตายแล้วดู น้ำปลาร้าทั้งนั้นเลยอ่ะ เต็มพื้นเลย เดลิเวอรี่เวลามาส่งเนี่ย เขาไม่ระวังไงคะมัน เนี่ยถ้าใส่แบบนี้แล้วมันเปิดยาก อ๋อ อันนี้เป็นผัดไทยค่ะ ผัดไทยอะไรไม่รู้ ผัดไทยกุ้งมั้งค่ะ อันนี้เป็นผัดไทยของลูกสาว โทษนะคะ โห เต็มเลย เคลอะเลยค่ะ นี่เป็นผัดซีอิ๊วของแม่ของป้า มันจะเหมือนร้านวันดีสยามหรือเปล่าไม่รู้ สั่งเหมือนเดิมค่ะ ให้ใส่แต่ผัก ให้ใส่แต่คะน้ากับไข่ เอาส้อมออกให้แม่หน่อย จะลองชิมรสชาติเป็นไง ส่วนอันนี้น่าจะหกจากอันนี้ อันนี้เป็นส้มตำ อันนี้เป็นน้ำซุปข้าวมันไก่ ลูกสาวกินข้าวมันไก่ มันต้องเป็นส้อม เอาส้อมให้หน่อย จะชิมรสชาติจะเหมือนร้านวันดีสยามไหม อันนี้จากร้านอัยดาค่ะ เพราะร้านวันดีสยามแสดงว่า 2 ทุ่มไม่มีเดลิเวอรี่ ชิมสิ ไม่เหมือน ชอบของร้านวันดีสยามมากกว่าค่ะ นี่ส้มตำสิ โอ้ผัดซีอิ๊วไม่อร่อย คนละรสชาติเลยค่ะ เปิดไม่ได้ เปิดไม่ได้ โอ้ดำปื๋อเลย ส้มตำน้ำปูแน่เลย คงใส่น้ำปูค่ะ นี่ ดูส้มตำ ดูเส้นนะคะ เนี่ยเขาใช้เครื่อง ปอกมะละกอแล้วใส่ไปในเครื่องเลย เส้นมันจะออกมาแบบเนี้ย มันไม่น่ากิน วันดีสยามน่ากินกว่าเยอะเลย มะละกอก็ไม่กรอบ สรุปไม่เหมือนวันดีสยาม ทั้งผัดซีอิ๊วแล้วก็ส้มตำ ไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ